ต้องเปลี่ยนจานเลยขี้เกียจล้างอืม นี่ไปเลยครับผมนี่ดู ข้าวคลุก กะเพราทะเล เมนูโปรด อีกหนึ่งเมนูนะครับ สวัสดีครับ ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ ช่วงนี้จะเห็นเราทีหน่อยนะครับผม ช่วงว่างๆนะครับ ผัดกะเพราข้าวคลุก หรือข้าวคลุกผัดกะเพราทะเลแตก ชื่อยาวไปไหน วิธีทำนะครับผมก็คือ เอาน้ำมันหมูมาใส่พร้อมกากหมูเหมือนเดิม ตามด้วยพริกขี้หนู กับกระเทียมนะครับ อ่าผัดทุกอย่างให้หอมเลยนะครับ ใส่อาหารทะเลตามต้องการครับ วันนี้จะมีกุ้งหอยปลาหมึก อ่า จะเป็นกะเพราข้าวคลุกนะครับ <coughs> โดนก่อนเลย โดนคนเดียวไป น้ำเปล่าจากหน่อย อาหารทะเลต้องเน้นไฟแรงนะครับผม เดี๋ยวมันหด ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วดำ นิดหน่อย น้ำมันหอย อืม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่อยากกิน อยากกินถั่วฝักยาวด้วย ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับผมไม่ยากไม่ยาก ตัดน้ำตาลทรายตามชอบ กะเพรา ลงไป รออะไรแล้ว ข้าวเปล่าตามลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ เบื่อราดข้าวก็มาทำข้าวคลุกบ้างนะครับผม ข้าวคลุกกะเพราทะเล โอ้ย ลูกแพนด้าเข้าพอดี เสร็จแล้วจ้า ง่ายใช่ไหมเล่า ช่องนี้มีแต่ของอร่อย ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น จาน ที่เราตักข้าวมาเมื่อกี้นะครับ ต้องเปลี่ยนจานเลยขี้เกียจล้างอืม นี่ไปเลยครับผมนี่ดู ข้าวคลุก กะเพราทะเล เมนูโปรด อีกหนึ่งเมนูนะครับ ใส่ให้หมด เรียบร้อยนะครับผม นี่คือข้าวคลุก กะเพราทะเลนะครับผม เสิร์ฟคู่กับ ไข่ดาวสิจ้า ตัว เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ น่ากินไหมเล่า ชอบกดไลค์กดไลค์ ชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับมันจะพันไปไหนวะลิ้นเนี่ย ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อน อย่าลืมกด ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งรอให้กันหน่อยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ